วันนี้แพรจะพาทุกคนไปกินบุฟเฟ่ที่มีอาหารอีสานส้มตำยำแซ่บของย่างของทอดให้กินแบบไม่อั้นเป็นร้อยกว่าเมนูเลยค่ะ ซึ่งร้านนี้นะคะลายอาหารแน่นมากหมูไก่ซีฟู้ดน้ำซุปน้ำจิ้มเยอะ และเขานะคะยังมีพวกของหวานเครื่องดื่มรวมในบุฟเฟ่แล้ว และที่สำคัญนะคะ ราคาไม่แพงด้วยค่ะ ร้านชื่อว่าร้านฮอนบุฟเฟ่นะคะ ตั้งอยู่ถนนบรมราชชนนีปิ่นเกล้าเลยโรงพยาบาลเจ้าพระยามาฝั่งซ้ายมือ สามารถจอดรถหน้าร้านได้เลยค่ะบุฟเฟ่ที่ร้านนี้มีสองราคาค่ะถ้าเน้นแค่สุกี้สอง สาม สี่บวกแต่ถ้าเอาสุกี้อาหารอีสานเครื่องดื่มของหวานไม่อั้นนะคะสาม สี่ ห้าบวกคนละสามร้อยหกสิบเก้าบาทเน็ตจะได้เลือกน้ำซุปฟรีด้วยค่ะคนละหนึ่งหม้อมีซุปใสซุปดำแจ่วฮ้อนและบนโต๊ะเขาจะมีถาดให้คีบตักอาหารนะคะเราก็เอาถาดเนี้ยมาเดินตักที่บาร์บุฟเฟ่ได้เลยค่ะซึ่งในบาร์นะคะมีลายอาหารหลากหลายมากหมูสไลด์วัวสไลด์ซีฟู้ดเส้นผักลูกชิ้นต่างๆคือคีบตักได้ทั้งหมดเลยค่ะเขาก็จะมีที่คีบให้นะคะเราก็คีบใส่ถาดแบบนี้ได้เลยค่ะทุกคนลายอาหารคือเรียกได้ว่าเยอะมากนะคะส่วนตัวและพวกวัตถุดิบต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นปูอัดก็คือใช้ของค่อนข้างโอเคสำหรับแพรเลยค่ะแล้วก็มีพวกหมูไม้ไผ่อันนี้จะเป็นพวกเกี๊ยวปลานะคะแล้วก็จะมีพวกเต้าหู้ชีสหมูสาหร่ายปูอัดต่างๆก็มีครบค่ะทุกคนคือเราสามารถคีบจากตรงนี้ได้เลยนะคะแต่ว่าคีบไปต้องทานให้หมดนะส่วนพวกผักนะคะก็มีหลายอย่างมีพวกผักที่ใส่กับพวกแจ่วฮ้อนด้วยเช่นใบโหระพาผักชีฝรั่งแล้วพวกผักที่ใส่สุกี้ทั่วไปก็มีค่ะมีสาหร่ายวากาเมะด้วยอันนี้จะเป็นพวกเส้นนะคะเส้นแก้ววุ้นเส้นเส้นอุด้งไข่ไก่เส้นมาม่าแบบห่อก็มีให้ครบเลยค่ะและใกล้ๆบาร์ตักอาหารนะคะจะเป็นโซนที่เขาเอาไปปรุงอาหารอีสานค่ะซึ่งเราสามารถสแกนสั่งได้เลยค่ะจะกินกี่เมนูก็สั่งพนักงานเขาก็จะตำให้เราทำให้เราใหม่เลยนะคะพวกส้มตำยำลาบต่างๆก็คือทำตรงนี้หมดเลยค่ะทุกคนรวมทั้งพวกเมนูของย่างต่างๆด้วยนะคะก็จะมีการย่างอุ่นให้ร้อนๆซึ่งแต่ละเมนูนะคะจานจะไม่ใหญ่มากปริมาณ portion ประมาณ สองถึงสาม คำกินก็หมดค่ะมันทำให้เราลองได้หลายๆเมนูอย่างข้าวเหนียวหรือขนมจีนก็เป็นห่อแบบไม่ใหญ่มากนะคะแล้วพวกเมนูส้มตำยำที่ใส่ปลาร้านะคะถือว่าทำออกมาได้ดีเลยค่ะน้ำปลาร้าหอมนัวไม่คาวนะคะทุกคนและถ้าใครไม่กินปลาร้านะคะพวกส้มตำไทยส้มตำทอดก็มีค่ะส้มตำทอดเป็นแบบเส้นกรอบน้ำจะออกเปรี้ยวหวานนะคะพวกเมนูตำใส่เส้นก็มีนะคะตำเส้นอุด้งตำเส้นเล็กตำเส้นแก้วซึ่งบางเมนูเขาก็จะใส่เป็นแคบหมูชิ้นเล็กๆมาให้ด้วยนะคะทุกคนรสชาติมันจะมีความออกเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดกำลังดีค่ะแล้วเครื่องที่ใส่ในส้มตำกับยำนะคะมีพวกปูม้าพวกกุ้งด้วยนะคะสำหรับคนชอบกินซีฟู้ดแล้วก็ยังมีพวกยำมาม่ายำวุ้นเส้นยำปลากรอบโดยยำมาม่าร้านนี้นะคะเขาจะใส่เป็นผงมาม่าเข้าไปด้วยรสชาติเผ็ดเปรี้ยวแซ่บพวกลาบพวกน้ำตกก็มีนะคะมีทั้งน้ำตกคอหมูย่างลาบเป็ดลาบปลาดุกลาบหมูและยังมีคอหมูย่างแบบนี้ด้วยค่ะคอหมูย่างแนะนำให้น้ำจิ้มแจ่วมาจิ้มกินคู่กันนะคะเขาหมักมาได้หวานเค็มพวกของทอดก็มีนะคะปีกไก่ทอดลาบทอดแล้วก็ยังมีพวกไก่แดงย่างหมูย่างตับย่างปลาดุกย่างแล้วก็ปลาทอดค่ะแล้วพวกเมนูย่างไม่ว่าจะเป็นปลาดุกหรือว่าไก่แดงย่างนะคะเนื้อเขาจะมีความนุ่มฉ่ำไม่แห้งค่ะต่อมานะคะจะเป็นพวกบาร์น้ำจิ้มอันนี้ต้องเดินมาหยิบถ้วยตักเองนะคะซึ่งน้ำจิ้มเขาก็มีให้เลือกหลากหลายมาพร้อมกับเครื่องปรุงพอหยิบถ้วยเสร็จนะคะแพรก็ตักน้ำจิ้มสุกี้ก่อนเลยค่ะเสร็จแล้วก็เติมพริกกับกระเทียมนะคะ จากนั้นเราตักเป็นน้ำจิ้มแจ่วกันบ้าง ซึ่งน้ำจิ้มแจ่วนะคะ ของที่ร้านนี้เขาจะมีข้าวคั่วแล้วก็มีผักชีฝรั่งซอยให้ใส่ด้วยค่ะ และจากนั้นก็ตักเป็นน้ำจิ้มเต้าหู้ยี้ที่เป็นสูตรโบราณกับน้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มงาก็มีนะคะ พอตักน้ำจิ้มเสร็จนะคะ บาร์ข้างๆนะคะ จะเป็นบาร์ของทานเล่น อันนี้จะเป็นจุดที่ต้องบริการตัวเองไม่ได้สแกนค่ะ ซึ่งเขานะคะก็มีให้เลือกหลากหลาย ส่วนตัวแพรชอบไส้กรอกอีสานค่ะ ลูกใหญ่หนังกรอบนะคะ ซึ่งเขาจะมีกะหล่ำปีกับพริกสดให้ด้วยค่ะ เราก็คีบใส่จานแบบนี้ได้เลย แล้วก็ยังมีไก่ทอดโรงเรียน ไส้อั่วทอดเสียบไม้ย่าง ข้าวเกรียบ เกี๊ยวกรอบ ไส้กรอกแดงทอดก็มีค่ะ อันนี้จะเป็นหน้าตาไส้กรอกอีสานที่แพรตักมานะคะ หนังกรอบกินคู่กับพริกเข้ากัน ส่วนผัดหมี่โคราชของที่เนี่ยจะเป็นเส้นหมี่ขาวแบบนี้ค่ะ ผัดออกมาได้นุ่ม กินคู่กับบะหมี่หยกแบบนี้นะคะ รสชาติแต่มันจะมีความออกเปรี้ยวๆหวานๆเค็มนิดๆ ส่วนน้ำซุปในบุฟเฟ่ต์นะคะ แพรเลือกเป็นซุปแจ่วฮ้อนนะคะ รสชาติแบบเข้มข้นมากทุกคน พอได้หม้อซุปมาแล้วก็คือหม้อใครหม้อมันนะคะ ต่างคนต่างต้มได้เลยค่ะ ขนาดหม้อคือไม่ใหญ่มากแบบไม่เกะกะโตนะคะ แล้วก็เอาพวกเนื้อหมูเนื้อวัวสไลด์ลงไปต้ม ซึ่งถ้าใครชอบแบบเนื้อติดมันนะคะ ของที่เนี่ยก็คือเนื้อนุ่มมันแทรกไม่เหนียวค่ะ แล้วสไลด์มาได้แบบบางกำลังดี ความบางเดียวกับพวกระดับสุกี้ชาบูแบบทั่วไปที่เรากินเลยค่ะ ไม่หนาจนเกินไป แล้วน้ำซุปนะคะ ถ้าใครชอบแบบเข้มข้นแนะนำให้เอาน้ำจิ้มแจ่วนะคะราดลงไปค่ะ เพิ่มความเผ็ดแซ่บได้อีกค่ะทุกคน ตัวน้ำซุปนะคะ แนะนำให้ลองซดดูค่ะ มันมีความหอมความนัวของเครื่องสมุนไพรแจ่วค่ะทุกคน ส่วนตัวนี้นะคะเป็นน้ำจิ้มสุกี้ กินคู่กับหมูหรือเนื้อก็ได้ค่ะ รสชาติมีความเผ็ดเปรี้ยวหวานนะคะ และด้วยความที่น้ำซุปแจ่วฮ้อนมันมีเครื่องสมุนไพรใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นต้มลูกชิ้นปลาเกี๊ยวปลาหรือแม้แต่พวกซีฟู้ดก็คือมันเข้ากันหมดเลยทุกคน ตัวที่เป็นเส้นปลานะคะแพรเอาไปกินคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ มันจะมีความนุ่มๆเด้งๆนะคะ ส่วนเกี๊ยวปลาไม่คาวกินคู่กับน้ำจิ้มเต้าหู้ยี้ก็คือเข้ากันมากๆเลยค่ะทุกคน และหลังจากกินเสร็จนะคะ เรามาจัดของหวานกันต่อ มีพวกผลไม้สดกับไอศครีมให้หยิบได้ไม่อั้น และของที่นี่นะคะเขายังมีไอศครีมแบบให้สแกนสั่งด้วยนะคะ แนะนำเป็นไอศครีมรสส้มตำไทยค่ะ เหมือนเรากินส้มตำในรูปแบบไอศครีมค่ะ มันมีความหวานหวานเปรี้ยวๆไม่เผ็ดมาก หอมกลิ่นกุ้งแห้ง ลองไปทานกันดูนะคะ